พี่น้องเข้าใจตรงนี้แล้วปัญหาถามถัดมาว่าโตเกนั้นนั้นคนนั้นกล่าวว่าลาอิลาฮาตายพังพลบางดิ <laughs> เออ มันตายพังพลได้แค่เพียงลาอิลาฮาพี่น้องนะอิลลัลลอฮ์ไม่ทราบว่าที่นี่พี่น้องเห็นไหมเสียชีวิตพังพลที่นั่นตัวมัมโรเดือดร้อนไม่รู้จะพาไปไหน <laughs> ลาอิลาฮานั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดอัลลอฮ์ติดไปเลยไหมในนั้นนั้นลาอิลาฮาไม่มีบรรดาพระเจ้าไม่มีอิละ แสดงว่าถ้าอัลลอฮ์ติดเข้าไปกันนั้นคนนั้นคือมุรตัดกาเฟรตกศาสนาไปตกศาสนาที่เรานาฟีลาอิลาฮาอิลลัลลอฮ์เพิ่งมาอิสบัตยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาและทุกยกเว้นด้วยเหตุนี้เองพี่น้องครับประเด็นอุลามะที่มีการคีลับขัดแย้งกันนี้เมื่อความหมายมันอยู่เช่นนี้ถามว่าตอนที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วาญิบจะต้องยกอัลลอฮ์ตะอาลาออกก่อนไหมในใจของเรานี้พี่น้องครับ ต้องนึกลาซิมอยู่โยโยทุกครั้งก่อนไหมว่าอัลลอฮ์ไม่ข่าวนั่นตอนที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ถ้าทุกครั้งปนีจัดกินนูรีกันเหนื่อยพี่น้อง <laughs> เออตัวมัมมันที่ละร้อยที่ละร้อยมันสิเกตนะบางบ้านก็ร้อยห้าสิบ เร็วเหนื่อยพี่น้องเนาะว่าเซ็ตกินนูรีนาวาลาบเร็วแต่มัมนะโบโรไม่ไปเร็วนะแต่คนนั้น ทำสิเกตยาวๆนั้นเพราะมันต้องนึกทุกที่ล่ะ ถ้าไม่นึกทุกที่แต่อัลลอฮ์ก็ติดไปทุกที่พี่น้องเลยทัศนะติมุตามัดพี่น้องยึดถือว่าไม่วาญิบไม่วาญิบนะเราจะต้องเอ่อ อะไรพี่น้อง ผ้าอัลลอฮ์ตะอาลาออกก่อนคือใจเราจะต้อง มูลฮาซออยู่โยโยทุกครั้งว่าอัลลอฮ์ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเนี่ย ไม่วาญิบจะต้องทำเช่นนั้นเพราะ ท่านเดิมของพวกเรามุมินนี้ มีอัลลอฮ์อยู่แล้วนะนะยังอยู่แล้วเพียงปฏิเสธดอก เหมือนกับว่าอ่าเราถามผู้หญิงกันแล้ว อ่าเด้เด้บางอีไปลาดเด้ชานี่ไปลาดอะไรละต้นอะไรมั่งล่ะในครัวในไรยังอะไรมั่งเลยคาดอะไรมั่งละเครื่องครัวล่ะเออไม้ไรบางเออในครัว นะซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วห้าไม้ห้าไม้ไรในครัวนะยังเกลืออยู่ถุงนึงเมียเรามันรู้แล้วว่าของที่ยังพี่น้องเกลือถุงนึงนั้นมันรู้อยู่แล้ว นะนะในใจมันนั้นมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะ นะที่บอกไอ้พวกซื้อให้เราซื้อนี่เออก็เครื่องครัวมาได้สักสิ่งหนึ่งซื้อเลยบางเออนะเบิกคาดเปโนกาไม้นี่กาไม้มาได้สักสิ่งหนึ่งอืมยังเกลืออยู่ถุงช่วงที่บอกเราว่ามาได้สักสิ่งหนึ่งนั้นมันไปเล่เล่พี่น้องยังอยู่แล้วว่าเกลือเหลืออยู่ถุงนึง นะนี่ก็เช่นเดียวกันนี่คือทัศนะมุอตามัดแต่ขณะเดียวกันทัศนะที่ดอเอฟพี่น้องบอกว่าไม้จะวาญิบจะต้องมูลฮาซอทุกครั้ง ถ้าไม่เช่นนั้นไม่นึกไว้ก่อนอัลลอฮ์จะข่าวนั่น นั่นกลุ่มที่มวดอันนี้กลุ่มดอเอฟพี่น้องกลุ่มนี้นี่ กลุ่มดอเอฟบอกว่าวาญิบทุกครั้งเลยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หมายความว่าเออตกอร่อยที่นั่นเหนื่อยเลยพี่น้อง พอลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าอัลลอฮ์ไม่ข่าวนั่นนะต้องนึกทุกครั้งนี่คือทัศนะที่ดอเอฟพี่น้องเข้าใจตรงนี้แล้วปัญหาถามถัดมาว่าโตเกนั้นนั้นคนนั้นกล่าวว่าลาอิลาฮะตายบางบนบางดิ <laughs> เออ มันตายพังพ้นได้แค่เพียงลาอิลาฮะพี่น้องนะอิลลัลลอฮ์ไม่ทราบว่าที่นี่พี่น้องเห็นไหมเสียชีวิตพังพ้นที่นั่นตัวมัมโรเดือดร้อนไม่รู้จะพาไปไหน <laughs> มันปฏิเสธหมดว่าลาอิลาฮะเลยก็หมดพังพ้นชีวิต ไม่มีพระเจ้าอื่นใด อัลลอฮ์ข่าวไม่ข่าวพี่น้อง อ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นจากปัญหากีลับดังกล่าวนั้นพี่น้องเนาะตามศาสนามุตมัดนั้น คนที่กล่าวมีอัลลอฮ์อยู่แล้วในการอิติสนาในการ ยกเว้นเพราะฉะนั้นมุมินนี่แหละอาบน้ำโหมายังฟังไปตามปกติ นะ นี่ผมพูดเพื่อไปแล้วเพื่อวันนี้ยัง <laughs> สักมายัดหนึ่งนะ